ฮะโคตัลจ ja, wow, ha, ัลโรจาซิซิสวัสดจโดโอ็เอนพาคุปัลามนนูนว้าวละมเล็กฮะฮัมราเอะมาชลลลมาชลลสวัสดีสวัาดรู้สดีรูย

U B W X Y Z 1 2 three, four, five, six, seven, 8 nine, ten.